ใจ <น S 1> ตื่นเต้น,นมัน,ม,นมันแค่ไหนตื่นเต้นมากมากครับในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เรามีกำลังรอดน่าจะช่วงปลายปลายเดือนครับถ้าไม่มีอะไรแบบฉุกเฉินเกิดขึ้นมาครับตอนยยนี้จะตัวยังไงบ้าง่ะคะตอนนี้ก็มีเตรียมจัดกระเป๋าไว้เผื่อแบบฉุกเฉินปุ๊บเราก็จะได้พุ่งตัวออกไปได้เลยอะไรอย่างี้ครับแล้วก็เดือนนี้ก็จะพยายามแบบไม่รับงานที่เป็นไปต่างจังหวัดไปไกลหรือว่าต้องทั้งคืน เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ากลัวว่าเดี๋ยวเมีอะไรโชครูปุ๊บเราจะได้แบบพาเขาไปที่โรงพยาบาลได้ทันเวลากระเป๋าเยอะไหมคะมต้องเตรียมไปพ่อแม่มือใหม่ไม่เยอะไม่เยอะชัยก็ถามแบบคนที่เขามีลูกมาก่อนอะไรเงี้ยว่าว่าต้องเตรียมอะไรบ้างก็เสื้อผ้าลูกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าตัวเองเเอะไรเที๋ยวต้องไปอยู่ที่จริงๆน้ำหนดการเดิที่พูดเอาตามโลกที่เราอยู่มันอะไรเงี้ยเราเริ่มถูกช่อะรเงี้เรื่อยจริงๆก็ดูไว้มีประมาณ สามวันสี่วันก็คือก็ถามพระ้าจารยนหลายๆท่านอะไรเงี้ยท่านก็จะให้เลิกมาประมาณ4วันอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวตัวลูกด้วยว่าเขาจะมาวันไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีเลิกแบบกระจายกระจายไว้ในช่วงปลายเดือน, <S 2> <S 2> นครับเราไว้แบบวิกนี้วิกนี้วิกนี้ถูกต้อง<ห>อันนี้ก็ถือเฉพาะเองอว่าจะาผ่าทอดผ่าอดครับ<อ>ครับสี่เลิกที่สี่เวลาได้ไหมคะเวลาต่างกันเวลาเวลาเวลาเหมือนกัน ใกล้ๆกันในใน,ในแบบที่เขาให้มาอนะไรเงี้ยแต่ว่าวันก็จะอาจจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับ,ค,ค,รบคุณจุ๋ยคุณจุ๋ยตื่เต้นยังไงขนัดไหนครจุ๋ยคุณจุ๋ยตื่นเต้นไหมคุณจุ๋ยก็ตื่นเต้นครับคือตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่มขุยอายมากๆแล้วแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเดินเยอะนะครัช่วงน,นี้ก็จะมาเจอคุณหมอครับถ้าทุกวิ่งเลยอะไรเงี้ยครับครับมมัันนหกกาเลยจุ๋ยก็จะหิวทุกบ สองชั่วโมงอะไรเงี้ยหิวหิวหิวบ่อยหน่อยเวลาเราอยู่ด้วยกันก็แบบเราเพิ่งกินข้าวไปอะไรเงี้ยเราแล้วเขาบอกผ่านไปสองชั่วโมงเฮ้ยหิวอีกแล้วเหรอเนี่ยเรายังไม่ย่อยเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคุณแม่เขาจะแบบต้องกินสองข้าวอะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อน้องอยู่ในท้องด้วยช่วงกลางคืนมันจะมีอาการแบบบางคนแบบว่าช่วงนอนเนี่ยมันจะมีอาการเขาเรียกว่าหน่วงๆอะไรเงีงเย้ยอย่างพี่ตุ๋นพอก่ายม,มันมีอาการหน่วงทำไร ของจุย๋ยก็คือเขาจะนอนนอนลาบไม่ได้แล้วนอนตะแคงไม่ได้ก็คือจะต้องนั่งนอนมาเป็นมาเป็นเดือนแล้วครับก็สงสารอยู่ครับคือเขาไม่สามารถนอนลงไปได้เพราะว่าเหมือนแบบมีกดไหลย้อนที่แบบดันขึ้นมานอนตะแคงก็เหปอนเจ็บซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องเป็นนั่งนอนอย่างเงี้ยวันแรกๆเขาที่เขาต้องเปลี่ยนมานั่งนอนเขาก็นอนไม่หลับเราก็ ราก็สงสารเพราะว่าโหสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี Aí, ้ยครับก็เหมือนแบบพอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์หนึ่งร <c oughs> ่างกายก็เริ่มเริ่มปรับตัวได้ก็ก็เริ่มนอนได้ดีขึ้นครับเรานอนท่าเดียวกับภรรยาเลยไหมคะเราไม่นอนท่าเดียวกันเรานอนท่าปกตินี่แหละแต่แต่ทุกครั้งที่เหลือบตาไปมองเราก็จะบอกเขาว่าเธอเหมือนคนไม่ตั้งใจนอนเลยแต่เราก็นอนเฝ้าเฝ้าค้างตลอดก็อยู่ค้างตลอดการเปลี่ยนอันดับไม่มีเลยครับช่วงนี้คุณแม่เพราก็ อารมณ์อารมณ์ดีเฮฮาสนุกสนานครับองที่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อ,อยเรียบร้อยครับม,ม,มีมีครบทุกอย่างนะครับอันนั้นวันนี้ที่สัมผัสกันของพ่อแม่มันเรื่องสูตรมีมีครับก็คือเราก็รู้สึกว่าเราเราคิดถึงอนาคตที่มันกําลังจะมีมีแบบหนึ่งชิ้นปิ๊งมันจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอะไรที่เราคิดถึงแต่ ตัวเองคิดถึงกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบคิดถึงลูกที่จะเกิดมาว่าเอ๊เะเราจะเราจะเลี้ยงยังไงแล้วเขาจะเรียนที่ไหนมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็เหมือนแบบเราก็คิดถึงอนาคตของลูกมากกว่าทุกวันนี้สายตาแบบแต่งประกายมากเลยนะรัก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ มุกับจุย๋ยตั้งใจมากๆครับที่เราอยากจะมีลูกกันที่เราตัดสินใจแต่งงานกันเพราะว่าเราอยากอยากจะมีลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอย่างที่ทราบกันว่าพอร่างกายของเราสองคนไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้เวลาในการต่อสู้ในการที่จะมีลูกเกือบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกือบตัดใจกันไปแล้วแล้วสุดท้ายเราก็เราก,ราก็มีได้จนใกล้จะคลอดแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่ เรารู้สึกดีเหมือนเป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมากๆเลยรจริงๆจริงๆไข่มีหรือไมจริงๆคือมีน้อยมากเลยครับมีน้อยมากสุดๆนะแต่ก็จะไม่แทนจะมีหรือว่าหรือว่าถ้ามันใช้ได้จะมีจะม,มควคนัง้นจริงๆก็ใจอยากจะมีสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องดูร่างกายของจุด,ด้วยว่า ว่าหลังจากที่พ่อน้องแล้วอ่ะร่างกายเขาเขาเป็นยังไงบ้างเราต้องมีไปปรึกษาหมออีกทีหนึ่งด้วยครับ <g ug ling> ใช่คืนอห้องลูกที่เตรียมเอาไว้แล้วแบบจริงไม่เท่ากับแบบเดี๋ยววันนึงเราแบบวันนี้วันนี้วันนี้ก็จะมาเลี้ยงในห้องนี้นะฮะมีตุ๊แบบมีใบมีนาบังองมทุกวันเลยพี่คือมีเตียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยวางไว้แล้วก็แล้วก็โอเคเดี๋ยวจะมีแบบตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมามาอยู่ในห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะนอนยังไงดีเราจะให้เขานอนคนเดียวหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จินตนาการทุกวันแล้วก็เล่านิทานให้ลูกฟังทุกวันอะไรอย่างเงี้ยจุ๋ยก็เปิดเปิดเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยตอนที่าอนน้พี่ทอดกำลังเองไปงานสักกี่เดือนครั้อะไรนะครับหลังทอดนี่เราจะหยุดูักกี่เดือนกันหรือว่าแบบไม่ได้ทำงารแสดงดูแลก่อนก็ละครละครที่ถ่ายก็กําลังจะปิดกล้องพอดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแทนไปว่าจะเลี้ยงลูกเองสักสองสามเดือนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะกลับมารับละครช่วงสักประมาณมีนาอะไร ชื่อนี้ก็คือใช้ P J ใช่ไมหมหอว่ามีชื่อ P J เลยครับ<ม>ใช่ครับตาต่า <PJ. S 1> ที่คิดไมต่แรกใช่ไหมหนุคือตอนแรกไม่ได้คิดตอนแรกก็คือเรียกกันเล่นๆไปก่อนน้อง P J น้อยอะไรอย่างนี้แล้วพอพอเราทําคลิปลง youtube พอเราโพสรูปอะไรอย่างงี้แล้วเหมือนทุกคนก็ติดไปแล้วว่าเป็นน้อง P J ก็เลยชื่อเล่นแล้วก็เลยกะว่าจะเป็นน้อง P J นี่แหละชื่อจริงชื่อจริงยังไม่ได้เลยครับแต่ก็คือมีเลือกมีลิสต์ไว้ไว้ว่าครับแต่ว่าก็าจะเป็นคุณแม่เขาเป็นคนเลือกครับ พี่าอนนี้อันนี้คุณพูดจะอันนี้คุณพูดจะเข้าขห้องพรุด้วยไหมผมไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหมหรือว่าวก,การหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันจะมีความกลัวตรงนั้นกับเลือดไม่กลัวอะไร <c oughs> จริงๆก็อยากถ้าถ้าเกิดเขาให้เข้าไปได้เราก็อยากเข้าไปให้กำลังใจเขาเพราะว่าเพราะว่าเขาก็เขาก็ทําทเพื่อเพื่อลูกทําเพื่อเรามาเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาให้เข้าไปได้เราก็อยากจะเข้าไปให้กำลังใจเขาค่ะยังช่วงนี้เหมือนช่วงเวลาที่เหมือนแบบเขาต้องกากอะไรแล้วครอบครัว ช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยครับคือมันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆทั้งเรื่องเรื่องลูกแล้วก็เรื่องสร้างบ้านให้ป้ามา2ปีที่ผ่านมาแล้วก็ทุกอย่างมันเสร็จพอดีกันกับกับ,ก,บกับลูกที่กำลังจะเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโหมันเียกว่าแฮปปี้มากๆที่ที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจแลก่อนหน้าคุนมาเยอะมากนีพอประสบความสำเร็จเรอยากไปเที่ย จริงๆเราไม่ไม่ได้บ่นเลยครับแต่หมายว่าเราก็ขอพรอ่เป็นเป็น,เป,นเป็นการขอพรมากกว่าที่ใครๆว่าที่ไหนแบบดีขอลูกได้อะไรเงี้ยเราก็จะแบบขอพรถ้าได้มีโอกาสไปเดินผ่านไปอะไรอบคุณครับ